สบายดีสบายดีเพิ่งอาก้อย มื้อนี้เฮาสิมามอบเงินที่ เอฟ ซี ร่วมทำบุญวางลังๆนี่เนาะเพิ่นฝากมาให้เฮ็ดบุญจำนวนเงิน
เจ้าก็บ่ให้หาสบายดีนี่
เออเอาเอาสบายดีเป็นยังเด้
สบายดีอาริตาสาวผมยาว
สาวอลิตาตึงแต่เมื่อคืนนี่ทุกคน ตึงแห้งแห้ง ออกน้ำบ่เพิ่นให้ออกน้ำบ่
บ่
เออเพิ่นบ่ให้ออกน้ำ
เอฟ ซี คนไทยที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศเอฟ
เอ
ซี คนไทย
อ รวมเงินเท่าไรน้อ
สามหมื่น
สามหมื่นตรง สามหมื่นบาททุกคนวันนี้เฮาสิมอบให้พระอาจารย์สมนึก
ที่จริงมีประมาณสามหมื่นเอ็ดแต่ แยกไปซอย ซื้อคอมให้พระอาจารย์พันหนึ่งเงินที่ เอฟ ซี มาให้ผมทำบุญ
อืมเราดังๆแน่ตึงหย่อนยังหายคอยทุกคนเมื่อคืนนี่ หายแล้วเมื่อเช้านี่หายอีกเอาเลย สิถ่ายให้เราเบิ่ง
เรามามอบเงินแล้วเราก็สิมาอัปเดตโครงสร้างของ ของวัด ที่ว่าสิเฮ็ดกุฏิตอนนี้ไปฮอดขั้นใดแล้ว
อืมพอจะ พอเจ้าเฮ็ดเอง
แม่นพอเราเป็น
คนเฮ็ด โอ้โห
ผู้นำ
โอ้โหโอ้โห ไปทุกคนเฮาสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ บอกเงินใช้เงินจำนวนเงินเจ้า จับนะ
ใช้ใช้แรงงานจุ
นี่เด้ทุกคนสิแล้วเลย เอ้ยนี่บรรยากาศเด้อ นี่ไง
ก็มี
นี่ภายในนี่ป้ามีตะเจียเนาะเอาขึ้นเทิง
จั่ว
กระจั่วกระเจียเลย
จั่วก็จั่วสวัสดีอะ
ป้านี่เด้ทุกคนหลังคาเนาะ จะเป็นแบบนี้เพราะว่าเพิ่นอยากได้หลังคาเฮ้ยพาเพิ่นได้เนี่ย โอ้เราทำอะไรทุกคน เรากระจับเล็กแล้วเราจะทำอะไรเนาะ <laughs> พาก พากพอเราชัวร์แล้วโอ้ แล้วโอ้ปักดำๆมันนะเห็ดยังคือบุลงมาเลยมันคนเล็กพี่
แม่บอกให้ไปจอดพุ่น
แม่ว่าเลย
แม่บอกว่ามาจอดพี่ลูก ไม่ใช่
นี่ เลี้ยงโอมลาว ลงไปไหม
อะไร
อะไรเห็ดยังวะเอาเอาเอา
เรื่องโฟกัส
สามหมื่นบาท
เอฟ ซี เจ้าหรือ เอฟ ซี
เอฟ ซี เจ้า
คนหยิบอ่ะ
ไพ่เล่นของเขาหน่อย <laughs> สบายดีแม่ๆทุกๆคน จะหลับแต่เช้านี่บ่
โอ้นั่งค่ะ
ไผเล่นของเขาหน่อยยกมือขึ้น
เศร้าแล้วอายที่เศร้าแล้ว
ไอ้ผู้บ่าวแล้ว คุณแม่ตาสบายดี
สบายดี
คุณแม่เวิงสบายดี คุณแม่ดอกสบายด
จ้าสบายดี
ี
คุณลูกชายคนหล่อ
สบายดีคือกัน สบายดีคุณแม่ คุณแม่คนโสด
สดจะค้นนี่ฮะ
โสดเบิ้นะ
สบายดี
ป้ายังยังยังโสดอยู่บ่
สบายดีตอนค่ำ โสดอยู่อ่านทาลูกเพิงตั้งแต่แปดโมงเช้า
เออ จน
จนสามโมงครึ่งแลง
อะโกย
โพดโพ
โอ้ย
เสียยังหลายทีติ
นี่ถ้าเพิ่นนี่ปักดนๆหนึ่ง
เข้าเฮ็ดเวียกเนาะ
สัมพนักงานธนาคารจับไว้ อือ
สงสัยเขาหยอกอยู่นะอยู่ไหนเจ้าบ่ได้ไปจอก
บัก จะเหลื่อมสงสัย
เจ้าบ่ได้ไปจอกเบิ่งเจ้าบ่ได้ไปหยอก
ก็ยาแหละ เพิ่นตึงแล้วก็ยา ตึงแต่เสานี่พุ่น เอาแหละเห็นยังนี่ฮัน
ซ่อม
สร้าง ซ่อมรถถีบ
ซ่อมยกล้อ
เออกำลังสร้างโครงหางหลังคา กำลังสิแล้ว
ยังเกียมมุงบัดนี้ลูก
เกี่ยมทาแต่มุ่งเนาะทุกคน เอาเลยขึ้นแล้วบ่แล้ว จอดเรียบร้อย พอเราจอดเอง เออ เราเห็ดโหดเลย โอ้ นี่แหละเงิน เอฟ ซี ทุกคน ที่อัน เอาให้เฮาเนาะเฮามาสร้างวัดนี่แหละบ่ได้เอาไปทางใดดอก นี่ เป็นห้องทรงเนาะ วางทรงอยู่แหละแม่นบ่ชาวลิต้า
บ่ฮู้
เอ้า
ฮู้แต่ว่าโครงหลังคาเหล็กที่เงิน เอฟ ซี เอามาให้แม่น
สร้างวัดสร้างตัวนี้แหละ
สร้างโครงหลังคาแม่น เบิด
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเงิน
แต่เราสิมามอบเงินตัวสามหมื่นนี้สิมา ซื้อหลังคา
ซื้อหลังคาบัดนี้เออ
โครงเหล็กนี่แล้วแล้วพอแล้วยังแต่หลังคาซึ่งเงินจำนวนนี้เราก็สิเอาไปซื้อหลังคาถ้าเอฟ
เหล็กหาพ่อแล้วแม่นบ่ อืม
ซี คนใดอยากร่วมโมทนาบุญนำอีกก็สามารถติดต่อมาทาง ไลน์ Arlidta ได้เด้อ
อืม
ฝีมือพ่อได้นี่เฮ็ดนี่สร้าง
นี่
ใกล้บัดนี้กำลังสิเตรียม
จอดเองขึ้นเอง
กำลังสิเตรียมมุงบัดนี้ เตรียมมุงแผ่นสังกะสีอยู่อยู่ในเกณฑ์ประมาณส่ำใด
ประมาณสังกะสีแท้ๆแผ่นมุงแท้ๆสิอยู่ในเกณฑ์ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน หรือ เก้าหมื่น
แปดหมื่นห้าหรือเก้าหมื่นแล้วเบิด
แต่ว่ามันมีองค์ประกอบมีลบมีป้านลมแล้วก็น็อตยิงอหย่างเด้
เออ
มันเขาจะใส่
สิประมาณแสนกว่าๆแสนสิบแสนเก้านี่แหละสูงสุด
แสนกว่า
แต่ค่าใช้จ่ายเราใช้มานี่เบิดเท่าไหร่ละ
ยังบ่ทันจ่ายจักกีบ
อ่าตัวนี้เลยหลังคา
บ่แม่นความหมายสังกะสียังยังบ่ได้ซื้อ
เออบ่อันตัวนี้
แต่ตัวนี้
อ๋อเล็กเนี่ยเบิดไปประมาณ
เราซื้อไปเท่าไหร่
สองแสนกว่าแล้วประจัก
ห้าห้าสิบปลายล้านกีบ
เออเพิ่นเว้าตอนน่ะห้าสิบสอง
อืม
ห้าสิบสามละห้าสิบเอ็ดล้านเนาะ
เรายังขาดปัจจัยสังกะสีบัดนี้ผู้ใด
สองล้านห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองล้าน
ยังแต่สังกะสีเนาะแม่เนาะ
อยากร่วม แม่นยังสังกะสีเด้
เขาได้แต่ป้ายมัน
อ <laughs> อันนี้ได้ป้ายมัน
เอาไป
ได้ได้ป้ายเลย
ได้ป้ายมาแล้ว
อันนี้เอาไปมัดจำสังกะสีก็ได้
มัดจำที่นี่ไว้ก่อน
ผู้ใดอยากทำบุญน้ำตื้มกะสวยๆกันเลย เอฟ ซี เด้อ ขอบอกขอบใจหลายๆขอบอกขอบใจ
เออบ่ว่าอยู่เมืองไทยหรือว่า อยู่ต่าง
ให้
หลายๆ
ประเทศ
บุญไปหยอดไปเทิงประมาณนี้
<laughs>
เพื่อสร้าง
นี่
สร้างกุฏิให้สำเร็จนั่นแหละ
อันนี้กุฏิสงฆ์เด้อสิให้เบิ่ง
แต่เขาก็บ่ได้อยู่ดอกแต่มีแต่ว่าให้ครูบาเพิ่นได้อยู่
ให้พระ
เออ
ไปเลาะเลาะส้มมึง
อ่า จั่วเฮ็ดเองทางนี้ ขึ้นไปสีดเอง ที่มาของคำว่าคุณพระช่วย
เออ
<laughs> คุณพระช่วยแล้วดิ
คุณพระช่วยเห็นบ่เด้
เปิดไปสีสเปรย์กั้นเมียงกั้นสนิม
ห้องบ่ได้ห้องนอนหรือว่าห้องเรียน
นะ
ทางเข้าของครูบาเวลาเพิ่นมา
อันนี้เรา ทางนี้จอทางนี้
มันมาหลายองค์เลย
มาหลาย
ทางนี้ก็จะเป็นห้องหนังและเบิ่ง
หก
เออมีทางลงอีกเลย ห้องยังเนี่ย มอนไว้เครื่อง เออ
เครื่องยังแล้ว ห้อง
นี่แหละ
ของครูบาเพิ่น นี่จะไหลเครื่องจะตามห้องน้ำ ห้องน้ำเบื้อง
แมนแมน ทางนี้แผนกที่ แผนกย่างตัวนี้
จักรี
ตามสังกะรี ว่าแผนกเห็ดยังนี่ฮะ
แผนกตัด
ตัดอย่างเดียว
แผนกตัดเล็ก
ตัดทิม
เออ โอเค
เออ
แมนแมน
แผนกอะไรเล่
ไรเล่
ทีไร
คิดไรบ่เนี่ย
อืม
นี่ในโต๊ะเขียนไปหมด
เออแมนอะไรคิดไรเล่กันเลยทุกคน
ทีไร
เอ่อขากอะไรเนาะ สร้างแรด
อ่า
แล้วก็สร้างเบิ่นปทุมลา
อืม
ใส่เบิร์ด เบิร์ดเครื่อง
เบิ่นเบิ่นนาลีนี่แหละ ไอ้จั่วสวยสบายเนาะ สิเหลวเลยยังตะลังคาเด้อ สิเหลวเลย จอดโครงหลังคาแล้วเรียบร้อยกับมุ้งยังแต่มุ้ง ราคามุ้งก็ประมาณแสนปลาย แสนปลายบาทพอวะ แสนหนึ่งหมื่นประมาณนี้แหละได้แต่ปลายมัน ยังแต่แสนเดียวประมาณนี้แหละ
ตัวซิ่งเลย
ลองดูฮะ
ของงามก่อนของงามก่อน
อ่ะ ให้เพิ่นพาครับติ
ให้ตัวครับ เขาสอนถ่ายปะ
ครับแพ้แล้วมันหนัก
ครับบ่แพ้
ไปครับ
เออ มา สายหมอบ เด็กสกอยเก่า
จะมาเบิ่งวิวตัวนี้นะ วิวตัวนี้แม่ว่างามแบบ
ห้องน้ำบ่ได้ฮะ
ฮะ
ห้อง
อ่างอ่างน้ำ อันนี้มุมนี้โอเคเนาะมันเห็นหลังคานี่
โอเคแล้วนี่
เออแม่ว่าผู้สาดอยู่นี่เอาอยู่นี่บ่เป็นอะไรเนาะ
เอาอยู่พี่
เออนี่ แม่เอ้ย
ใคร
เปลี่ยนใหม่ เอาสาดมาพี่ เอามุมงามๆเลยวะ
สองร้อยบ่โยม
ว่าไหม
สบายดี
สบายดีอลิสสาวตาตีบ
อลิสไปอยู่ไส เอาเขาหูเลยเนาะ
อยู่ เทโน
ผมมาเลยแล้ว
ถึงนิรเทศ
เมือเมือ
ฮะ มือแรงใช่ไหม
อยากเมื่อเขาบ่ให้เมื่อ
แต้ว
บ่แม่นเขาทางพุ่นแต่เขาทางนี้บ่ให้มา อีแม่อีป้าว่ามาเฮ็ดหยังบ่ต้องมาอาลาดว่าบ่ต้องมา แสดงว่าเป็นตัวป่วนแฮง
มาใช่นี่ฮะเช้านี่
มาแต่ห้องน้ำ จะว่าหยังก่อนแม่
เอ้าตอนนั้นอยู่โรงเรียนตะกี้เนาะไปตอนยังน้อยนะเว้าแท้ๆได้ดื้อก็ดื้อได้เว้าแบบสองเทื่อนะ
บ่ตอนเจ้าย่างมาแต่ห้องน้ำจะว่าอะไรได้ก่อนกับเฮานะ
เออถามแม่บอกแม่มึงแม่ว่าถามแม่ปองแม่แป้งแม่ดอกแม่แดงแค่นั้นแหละ
ไม่ดองไม่แดก <laughs> ไม่ได้ซื้อชื่อมันมาซื้อไม่ดอก
ก็เลยว่าเออแม่ลงเว้า
ไม่บอกไม่มึงว่าบอกแม่แป้งไม่โดนไม่เด็ก
ลูกว่ามื้ออื่นอยากไปอันแจกขนมให้อันอันนั้นนะให้เด็กน้อยวันเด็ก
ฮะ
มื่นวันเด็ก
เด้ แล้วอันสิไปแจกอยู่ไสน้ำไผ
ยังก็บ่เข้าใจ
เขาน้อยแล้วว่าว่าเออถามแม่แม่ก่อนว่าเออถามแม่บอกแม่วึงเขาอันแม่ปอกแม่แป้งแม่ดอกแม่แดง
จัดอยู่ไส
เออเบิ่งมืออยู่ไสไผเฮ็ดแล้วเขาก็จังไป
ให้มืออื่นมือในวันที่สามสิบเอ็ดใช่ปะ
มือบ่
สามสิบ
มือบ่
อ่ามืออือมือฮือพูดวันที่หนึ่ง
ฟัง อันนี้บ่ให้เอามา
สบายดีคุณแม่ เอาคือมาไหม มาพี่ เออมา เออเล่นน้ำอีก
รีบน้ำอีก
ไป
ลูกมาถวายปัจจัยหั่นเด้ สังกะสีหั่นเด้โอ้ยพอดีอีแม่มาพอดีเป็นบุญกับลูก
โดย พอดีเปียบ
เตรียมเลย
คุณแม่มาแต่ไซบ่
มาแต่บ้านตะบองเพชร
มาแต่บ้านตะบ้องเพชรย่างมาบ่
โดย ย่างมาเมื่อยเมื่อย
ป้า คือบุขี่เกิบมา
<laughs> บ่เพิ่นบอกความมาบ่
บ่ได้บ่ ยันว่าเกิบวิเศษเหาะได้บ่ได้บ่โอ้
บ่ได้บ่ได้ บ่ได้ละย่างมาแม่
เออ คิดว่ามีเกิบวิเศษเหาะมา
บ่บ่มีบ่มีเกือบแก้ว
<laughs>
<laughs> ให้แต่เกิด
บ่มีเกิบแก้วเนาะ
บ่มี
มีแต่ในหนังเนาะ
มีแต่เกิดไปฮื้อ <laughs>
เออ เออ ไปยืน ให้ไปนั่งนู่นให้มานี่ จับให้นี่ ไปไปไป
ถ่ายให้เห็นบ่
เนาะกราบบ่
เตรียมเนาะ กราบ
กล้องเข้ามา
กล้องมาถ่ายนะลูกถ่ายถ่าย มาพี่ได้ลูกมา
อ่าพระพุทธเจ้าว่าการสร้างนะ การสร้างที่ได้บุญหลายที่สุด คือสร้าง หนึ่งแหละแม่นสร้างศาลาเนาะสร้างศาลาสร้างกุฏิ อ่าสร้างกุฏิวิหาร สงฆ์ อ่า เพราะว่าเพิ่นว่าได้บุญทั้งกลางเว้นกลางคืนเนาะบุญเจริญทุกเมื่อ เนาะอันนี้เฮามีบุญหลายสายยาวได้มา พากันสร้างสาพัฒนา อ่าช่วยกันที่วัดป่าบ้านตะบองเพชรเฮา เนาะ ก็เพื่อให้เป็นบุญเป็นกุศล เนาะ บุญเฮาหลายแล้วเนาะออกตนญาติโยมบุญเฮาหลาย อยู่ในทาน อ่าน้ำใจเนาะวัตถุข้าวของเอิ้นว่าทาน อ่าเป็นการสละแบ่งปันเฮามีทรัพย์สมบัติหลายแล้วเราก็ต้องได้แบ่งปันไปเฮ็ดบุญนำ เนาะ บุญนี่จะเป็นสะพานเนาะเป็นทางไต่ของคน ถ้าหากเราเกิดมาแล้วบ่มีบุญกุศลนี่ โอ้ยากเดะ อ่าเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาเด้อเนาะ ให้เราอยู่ดีมีแฮง มีความสุขความเจริญสุขกายสบายใจมั่นยืน
ขอให้ได้บุญนำกันหลายๆเด้อ
ขอขอบคุณขอบใจเด้อที่เสียสละอัน บริจาคเงินทำกำแก้มาช่วยวัดบ้านขาน้อยเด้อ
แม่บ้าน
ให้สุเจ้าอยู่เย็นเป็นสุขเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองก็ได้ทองเด้อ ตอนนี้แหละ <laughs> เว้าเป็น
เจริญมีดวงตาเห็นธรรมเนาะมีธรรมคำสอนพระศาสดานำพาสู่ความสุขความเจริญทุกคนเด้อ
ยังยังแผนมุงเด้อเนาะก็น้อยเนาะ
สวยกันนี่เด้อยังอีกได้ยังแผ่นมุงได้บัดนี้ได้พี่น้องเอ้ย
แผ่นมุง แล้วก็โบ
เอฟ ซี ทั้งหลายเลยเนาะซอยเพิ่งอีนี่
ยังหลายเนาะ
ช่วยกันเนาะ
ซอยกันนั่นแหละผู้ละเล็กละน้อยเนาะ
ต้องสำเร็จแล้ว
แล้วก็สำเร็จแล้วเนาะมันมีมันมีหลายเสียง
สร้างกับความประเทศเนาะ
สร้างคือพอเลยตาย
พะหยอง เบิ่งนะ พะหยองพะหยอง
เอาไปยังเมียมันยอม
เมียยอง เป็นผู้ยกย่องเลยยกย่องสามีบ่ฝากยังบ่
แล้วก็ถวายแล้วบ่เกิบ
ฝากขอบใจฝาก
ก็ฝากขอบใจเบิดทุกคนที่ให้ความช่วยเหลือ แล้วก็
เฮาก็สิพยายามเต็มที่ช่วย
อ่า พัฒนาเพื่อให้กุฏิสำเร็จโดยไว เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันพอแต่ว่า
กุฏิสงฆ์
เชื่อมั่นว่าทุกคนจะ ช่วย แล้วก็ทั้งเบิดทุกคนแหละทั้งเฮาทั้งคนอื่นหลายๆคน
พร้อมกันคนละเล็กละน้อย
ต้องสำเร็จแน่นอน
ประกอบแฮงประกอบแฮงประกอบใจ
เอาไอ้เพิ่งเว้าได้ไหม
เออจะน้อย <laughs> ต้องล้าง ขึ้นบ่ออก
อนุโมทนาเนาะงานบุญ อันนี้เป็นบุญแล้วเนาะเราได้สร้างกุฏิสงฆ์ที่พักสงฆ์ มาจากที่สังคีแหละเนาะ
มันก็ความจำเป็นเนาะเขาน้อยเนาะครูบาอาจารย์เพิ่นมาปฏิบัติธรรมมันบ่มีบ่อนนอนเนาะเขาน้อยเนาะ
แม่นครูบาอาจารย์มาปฏิบัติธรรมแล้วมันบ่มีบ่อนเศร้าบ่อนนอนเลย
เลย
มากันเต็นท์กลางเต็นท์อยู่ตามพุ่มไม้โหนตอกแล้วมันมีความจำเป็น
คือใจว่าความจำเป็นยามฝนเนาะเขาน้อยเนาะ
บ่มีบ่อนพักอะไรเลยเพราะความจริงอะโจ้น้อยพากันนอนอยู่ศาลาใช่
เลยเลย
ศาลาแล้วก็กุฏิมีอยู่สองหลังอ่ะสองหลังน้อยๆแต่ว่าแต่โดนแล้วกุฏิอะนะ ก็เลย มีแผนของส่วนญาติโยมก็พากันเทศจังซี่นะเฮ็ดไปทีละเล็กทีละน้อย ช่วยกันไปเรื่อยๆนะ
เนาะสวยกันไปกันมา
ก็ถือว่าเป็นกุฏิหลังใหม่เนาะหลังใหม่ ก็ได้บุญน้ำกันเนาะญาติโยมเฮาที่ได้เสียสละ
อันนี้เป็นยังบ่แม่แต่เก่าบ่
พี่ภาษา
แม่นบ่
แม่
อันนี้แม่นเบิดแล้วเนาะคุมนี่เนาะ
แม่นเบิดน้ำนี่แม่น
นี่เนาะแม่นบ่แม่นนี่
แม่นแม่นแล้วแม่นแล้ว
อันนี้ก็แม่นทุกคน อันนี้จะเป็นภาษาเก่า ที่วัดตะบองเพชร
หวยโกคาถาพี่
แต่เดี๋ยวนี้ก็เจ้าเฮ็ดเต้าเผาแล้วก็เผาปนเดียว บ่ให้เผาซาซาย
แม่น
นี่แม่นหมดเลยนี่โน่นๆสวดๆนี่ครับ นี่
ผู้สาดหนังได้
นี่ เป็นพุ่นหมดแล้ว
ก็แม่นเบิด บนเขาเหยียบก็แม่นเบิด
เป็นคนนี่ให้สร้างความดี
อืม
หมดลมหายใจแล้วก็เป็นฝุ่น
เป็นพุ่น เป็นบิ๊กแอดหมดแล้ว
ฝุ่น ลินกลินปะ
นี่เด้เรามรณภาพ มรณะนี่ โอ้ เราเป็นหอยโทผู้ได้นี่ มีแต่ชื่อ แมน เราเกิด หาเก่า เราเสียสองพันเก่า ฟังได้นี่แหละ ติดตลกแหละ
มีแต่เมื่ออาบน้ำอาบน้ำอยู่เฮือนขอเฮือนขออีก
เออแม่นพวก
มื้อแรกก็มาฟังฟังซ้
ยาก
อืม พักทอพักถ้ำอยู่ไซบ่แม่
อยู่วัดนี่แหละมาได้ลูกก็มานำกัน
บ่ช่องเถื่อนไหมอยู่บอกอยู่วัด
อยู่บอกอยู่วัดตะบองพอตะบองเพชร
<laughs>
ลูกลูกหลานๆก็มานำกันได้
โดย
มาฟังคำลำเบิน
สิเหาะเมื่ออะไรบ่เนี่ย
ยัง
เมื่อแล้ว
ยังบ่ทันถึงบอกถึงเมื่อ
โสดบ่
ชุด
โสดเนาะ
โสด
เออโสด
โสดแล้วบ่ได้มีผัว
แม่
เออ
ผัวตายแล้ว
นะสิแม่นะสิพักกันหมอกกันมืออะไรได้
เออ โสดเนาะ
อืมโสด
โอ้ยใครสนใจ inbox
อายุเจ็ดสิบปลายปี
ซิงเกอร์
อินบอกกันแม่มาทำบุญนะแม่
เออมาทำบุญได้มาอื่นแล้วบ่เอาปัดเซมาอื่นมาทำบุญแล้วมาโลด
เอ อ เออ เออโดย
แม่นคนหมักบุญ
เก็บทรงเก็บศาสตร์
เก็บทรงเก็บศาสตร์
มันขอบมันคำ ลูกหมอกลูกเมื่อ
เออลูกพ่อลูกเพื่อน
ยังสิลินอยู่
บริละ
สิข่อยสิหมอกสิเมื่อเลยเด้อ
โดย
ดอกสิเมื่อเก็บหอกเก็บห่าน
โดย
ก็สิไปสอบไปส่ง
เออ สาวเบอร์บุรีสองสาวเบอร์บุรีเมื่อแล้วอาสตาร์ทรถนี่ ไปแล้ว
แรงมาหมอกมาใหม่ได้
พอสองเถื่อ คักนำมาตลกอยู่วัดแม่ได้บ่เมื่อ
เมื่อคือกันนั่นแหละฉันบอกจะเมื่อหนึ่งกองหนึ่งเข่าแล้ว อย่าลูกอย่าหลานอย่ากิน
โดยโชคดอกโชคดีเด้อ
โดย
บายบาย เอ้ย <laughs> ตอนนี้ สางลั่นกับสางแรดกำลังขึ้นไปยิงเนาะ
เด้ โอ้ยังสิจับลมเด้
เฮ็ดเอง ทุกคนตอนนี้เราออกมาแต่วัด แล้วเนาะเออเชิงว่า เห็ดหลังคายังหลังคาเนาะบัดนี้ พอกะไว้ประมาณแสนนี่แหละแสนตรงๆนี่แหละไป
เฮาเอาเงินมัดจำตัวสามหมื่นอะไปแล้วแล้วก็เหลือนั้นเฮา
สามหมื่นนะไปมัดจำแล้วขอบใจอ้ายนะไหมอ้ายที่เฮ็ดบุญนะเราบ่ให้ออกออกออกสื่อเนาะ
ขอบ บ่ให้ออกนามแต่ละคนมีแต่ว่า เอฟ ซี ฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศ ผู้ที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศนำ
อืม เพิ่น
ขอบใจหลายๆเด้อที่ร่วมอนุโมทนาบุญนำ
ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอให้บุญกุศลนี้ไปฮอดไปถึง
อ้ายที่อยู่อเมริกาเนี่ยเด้ออ้ายที่เฮ็ดบุญนี่แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆคนขอบใจที่ให้กำลังใจเพิงอาก้อยและอาริตาสาวผมยาว ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe และก็ฝากคอมเมนต์ ตอบ เอฟ ซี แน่เด้อ อย่าตึงหลาย มาตึงคอยประเดี๋ยวบ่ได้อีหนู ข้าพเจ้านี่ปรับโตนำบ่ทันได้นี่ได้
ใครเฮ็ดให้ตึง
จักบ่ได้มาใส่บาตรนำมื้อเช้านี่ตึง กับบวกที่เพิ่นเป็นนั่นเป็นวัด ขอบใจหลายๆจุ๊บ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  เศร้าไหม บ๊ายบาย